สวย บางวันก็ไม่สวย บางวันเขาก็มาแบบสติดี บางวันเขาก็มาแบบสติไม่ดี แต่เรามาดูกันวันนี้ว่าเขาจะมาในลุคไหน ขอเชิญดังๆกับเบสคำสิงเย้ ยโอ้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 นานานาโอ้นานานาโอ้นานานาโอ้โอ้นานานาโอ้นานานาโอ้นานานา
โอ้นานาโอ้นานานาโอ้นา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 โอ้นานา
โอ้นา นานา โอเค วันนี้เขาสติไม่ค่อยดีค่ะดิฉันรู้แล้วนะคะวันนี้น้องเบสไปจับโปก่อนแล้วค่อยมาเต้น
อะไรคะเนี่ย ได้ค่ะสวัสดี
ไปจับโปก่อน
สวัสดีค่ะ
หวัดดีป้าเขายังลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเบสแล้วไหนบิ๊กล่ะ
ก่อนให้กำลังใจก่อน จ๋า
บิ๊กไม่มาเหรอ ถามเล่นๆรู้ได้
เขาไปเล่นคอนเสิร์ต
นี่
ไงอ่ะเล่นที่ไหนอ่ะ
มุกดาหาร
โอ้โห
อุ้ยรู้ทุกอย่างเห็นไหมล่ะ
กูว่าอ่ะ
กูว่าล่ะ
ทำไมอ่ะ
จัดเลยค่ะ
เขาขึ้นกี่โมง
เขาบอกเขาจะมาดูหนูไลฟ์อยู่นะ
อุ้ย
แล้วเขาขึ้นประมาณกี่โมงอ่ะ
เขายังไม่ขึ้นตอนเนี้ยเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เลย
โอ
เอาอุ้ย้
เรื่องราว
อ่ะ
อุ๊ยไม่ต้องจับเวลาได้ไหมคะมันกดดันเวลาพูดอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อุ้ย 30 วิ
5 นาทีก็แตกกันเป็น5 ล้าน10 ล้านเนาะ
ยังไม่ขายก็ยังไม่จับเวลาเนาะเอามามอยก่อนโอเค
ยัง ไม่อันนี้ทำราคาโปรไหมยังคะ
ทำราคาโปรฉ่ำๆก่อน
โปรแล้วครับ
โปรแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเป็นสินค้าที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะทุกคน
มาค่ะ
ว้าว
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่ม
เริ่มเลยค่ะ
เรื่องราว
สวยจังเลยวะวันนี้เนาะ
น้องมันสวยเนาะ
สวยมากวันนี้สวยมาก
สวยสวย
จริงละ
เราไม่เจอกันนานขนาดนั้นเลย
เออนี่ชาวโตเกียวก็จะมากดตะกร้าปะเนี่ย
อุ้ย
นั่นน่ะสิคะ
อยากเห็นจังเลย
ชาวโตเกียวไม่เท่าไหร่แต่หนูอยากเห็นคนที่บอกจะมาดูหนูแต่เขาจะมาจริงไหม
อุ้ย
อุ้ย
พูดเองนะมึง
โอ้ ย
เขาบอก
ไม่ต้องชง
อ่ะหนูเอาให้แม่ดู
เริ่มละเริ่มละ
นี่
คิดถึงนะครับที่รักอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
เขาถามว่าไลฟ์หรือยังเขารออยู่นี่ เดี๋ยวรอดูนะว่า รออยู่จริงหรือเปล่าถ้าไม่มาเม้นตอนหนูขายของนะ หนูจะทักไปบอกว่าทำไมไม่มา
เออ อุ้ยเห็นไหมล่ะ
เอาเลยนะคะเริ่มเลย1 2 3
ป้าน้อยเดี๋ยวค่ะขยับกล้องให้เห็นจอใหญ่ข้างหลังด้วยเบสมาต้องสมศักดิ์ศรี
เออ
หนูไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เลยเนาะ
เออได้ได้ได้ไปไปไป
ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
พี่อยากได้ 45 ล้านจากเบส
ของมันมีไม่ถึงอะดิประเด็นอะของเรามีจำกัดจำนวน
อ่ะหนูทำโปรยังไง
จำกัดถูกละ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรื่องราวมันคือว่าหนูเป็นพรีเซนเตอร์ชาชาย
ขยับมาหาพี่
จ้ะ
ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนนี้นะคะคือหนูเป็นพรีเซนเตอร์ชาชายก็คือไฟเบอร์ล้างสารพิษนะคะเอาง่ายๆก็คือเราดื่มคืนนี้ใช่ไหมตื่นมาเช้าวันพรุ่งนี้เราก็ไปเข้าห้องน้ำมันจะทำให้สารที่แบบว่าตกค้างในลำไส้ของเรานะคะขับถ่ายออกหมด สำหรับใครที่กินหนักหรือว่าใครที่แบบว่าเป็นกรดไหลย้อนก็ช่วยด้วยหรือใครที่บวมจากการแบบว่าไปทำหน้ามาหรือว่าบวมจากการกินแบบเค็มกินจัดอะไรมากๆแล้วแบบกลัวเราบวมเรากินมาม่าเรากินอะไรที่มันแบบมันบวมอ่ะทุกคนอะไรเงี้ยก็ตัวนี้เลยช่วยได้นะคะกินตอนกลางคืนตื่นมาปุ๊บนะคะเราก็จะขับถ่ายออกหมดเป็นช่วยสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะทุกคนราคาปกติเนี่ยคือ2กล่อง
นะ อืม
700 บาท
อ่ะ
แต่วันนี้ให้ในไลฟ์พี่เจนนี่เลยคือ2กล่อง599เท่านั้น
โอ
เอ้าหนูไม่มีกระดิ่งได้ยังไงอ่ะ
้ มันมีนี่ค่ะอยู่นี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อ๋อ
ต้องวางโอ้โห
เอ้าทำไมหนูไม่ เอ้า
อ่า
ในราคานี้เท่านั้นนะคะคือ 2กล่อง
ภูมิ จับเวลา
ได้จ้ะกี่นาทีดี
599มาแล้วเขาจับเวลาแล้วทุกคน
กินยังไงอ่ะ
ตื่นเต้นจังเลยก็
จับเวลาค่ะ
ฉีกซอง
ฉีกซอง
ฉีกซองชง
เออ
มีทั้งหมด3รสนะคะแล้วแต่คนชอบเลยมีส้มอันนี้ก่อนเลยแหละมะขาม
มอไซ ค์พ่วงข้างแล้วก็สเล้งไง
งง
ไปขายก่อน
โซฮะไอ้แม่อันนี้มะขามมะขามส้มแตงโม นี่นะคะมี3รส
เฮ้ยด้อมบีบีเขาจะกดเหรอ
นั่นน่ะสิเพราะว่าแบบบอสไม่มาไง
ถ้าวันนี้แตก3 ล้านอ่ะเจอบิ๊กเบสไลฟ์ต่อไปดีกว่า
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือตอนนี้ของเรามีพอหรือเปล่าเขาบอกมีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบกด พี่บูมจ๋า
จ๋า
ช่วยแกะหน่อยได้ไหมจ๋า
ได้จ้า
ได้มีกรรไกรเนี่ย
กรรไกรมันมี
พี่ตัดให้
มา
มาพี่ชงอันนึงบูมชงอันนึง
มาเลยมาเลยมาเลย
จะได้เร็วๆขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
อุ้ย รู้ได้ไงว่าฉันเป็นนางเอกเธอส่งส้มให้ฉันเลยเหรอ
ไปเร็วๆๆๆๆเวลาเดินอยู่
หลักๆคือช่วยอะไรนะสั้นๆเลย
ไฟเบอร์ค่ะก็เอาง่ายๆไฟเบอร์ก็คือกินเข้าไปใช่ไหม
อ๋อก็ไฟเบอร์แหละ ระวังนะสคบโทรมาวันนี้
เออ
โทรหาพี่
ทำไมอ่ะ
เอ้ยมีบางแบรนด์พูดเกินนิดหน่อย ก็คือไฟเบอร์ไงใช่ปะ คืออะไรอะไม่มีอะไรเราโอ้โหกูไม่น่าขัดอะไรเบสเลยอะเป็นคนที่ขัดไม่แล้วกลับมายากมากโอเคปะ โอ้
คืออะไร
เออพูดเลยพูดต่อเลยอ่ะ
ไฟเบอร์อันนี้ที่หนูชงอยู่คือรสแตงโม แตงโมอันนี้ก็คือจะแบบว่าเบาๆหวานๆของพี่เจนนี่คือมะขามของพี่บูมคือส้มนะคะมีทั้งหมด 3รสทุกคนกดในตะกร้า2กล่อง599นะคะปกติเนี่ย2กล่อง700เลยอันนี้คือราคาพิเศษมากๆและที่สำคัญเนี่ยแบรนด์เนี้ยเขา
จ้ะ yes อืม
ขายแบบว่าที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
กูกินดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันการันตี
วันนี้พี่ขอโทษนะพี่กินไป4ไฟเบอร์แล้วพี่พักก่อน
อ่ะเดี๋ยววันนี้กินไฟเบอร์ให้
เดี๋ยวหนูกิน
นี่นะคะมาชนค่ะ
ชน
โอ้ my god ตื่นเต้นจังเลย
ถ้าตะกร้าหายให้ออกแล้วเข้าใหม่จ้า
เบสกูจะบอกเราอะไร กูสั่งแบบอ้าว my god อย่างเงี้ยเอาไป
อย่าไปบูมมันบูมกินทุก
พอละ
เออไม่ได้ส่งคอมโบมาแล้วบูมกิน
วันไงเบส
อุ้ยหวานมากเลยค่ะทุกคนเฮ้ยแต่หวานจริงอันนี้หนูกินจริง
มันก็หวานเหมือนเธอกับบิ๊กนั่นแหละ
เขาจะมาเอาให้ได้ละ
อีแพนเค้ก มึงไม่มีลูกนะ
เอาให้ได้แหละ อ่ะทุกคนกดในตะกร้าแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้คือเราของเรามีจำนวนจำกัดมากเอามาให้ดูได้ไหมอ่ะ
ได้
นี่นะคะของเรามีเท่านี้ก็คือรสชาติหนึ่งเนี่ยมีแค่ 1,500 บ้านเท่านั้น และปกติคือ700ไม่ขายค่ะขาย
ค่ะ
อ่า
599เพราะฉะนั้นคุ้มมากสำหรับพี่เจนนี่โดยเฉพาะนะคะ แล้วหนูก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหนูก็คือทานเองด้วยทานทั้งครอบครัวอยู่บ้านมีเต็มเลยนะคะทุกคนรับประกัน
ปวดบิดหรือเปล่าปวดบิดหรือเปล่า
สำหรับใครไม่ปวดบิดทานง่ายมากไม่ปวดบิดอันนี้จริง
เออ
อืม
คือไม่ปวดบิดระหว่างวันหรือว่าตอนกลางคืนก็คือกินปุ๊บนอนตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะสบายท้อง
ทำราคาให้หน่อย
เออ
ใส่มา
ทุกคนค่ะฝากกดด้วยนะคะมีแต่คนพิมพ์ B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  พิมพ์
790
B B กดกันหรือยัง พิมพ์ B B กดกันหรือยังคะ
เออเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเตรียมดึงหลังเบสนะ
พิมพ์ B B กดด้วยนะคะทุกคนกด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 อายุเท่าไหร่กินได้คะ
เออ
คนพิมพ์กดกด
อันนี้คือเริ่มอายุเท่าไหร่กินได้คะแบบว่า13กินได้เลย
อืม
13 ปีทานได้เลยนะคะทุกคน อาย้ำอีกทีนะคะเป็นชื่อว่าชาชายนะคะคือเบสเป็นพรีเซนเตอร์เป็น
อืม
จ้ะ
ไฟเบอร์ล้างสารพิษนะคะง่ายมากๆก็คือทานตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวดึง หลังเบส
สารพิษในลำไส้ของเรานะคะมันก็จะกวาดออกหมดสิ่งสำคัญส่วนประกอบสำคัญที่เขามีนะคะคือ psyllium husk psyllium husk อาจจะมีหน้าที่ไปล้างสารพิษในลำไส้ของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้การันตีได้เลยว่าของเราคือล้างสารพิษจริงๆเพราะฉะนั้นทานไปแล้วมันจะไม่ปวดบิดนะคะทุกคน
จ้ะ
เดี๋ยวเราทำ
กินง่ายมากๆปกติ2กล่อง700บาทแต่ว่าไลฟ์นี้นะคะ2กล่อง599บาท
อื
มีทั้งหมด 3รสชาติมีรสมะขามส้มแล้วก็แตงโมนะคะแล้วแต่คนชอบเลยก็คือเหมือนเรากินน้ำผลไม้อะไรแบบนั้นอะ
ม จ้ะ อ่า
ทานง่ายมาก
ใช
ไม่ต้องมีซาวตลอ่ด
อ่า
ไหนทวนอีกครั้งหนึ่งว่าหนูพูดว่าอะไรบ้างคะ
ไม่ไงคือต้องบอกก่อนว่า
เจ้าของแบรนด์อยู่ปะเนี่ย
นี่ค่ะเจ้าของแบรนด์มา
เออ
เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าคือแบบลดนิดนึงได้ไหมลดนิดนึงได้ไหมเพราะว่ามันเที่ยงคืนแล้วมันกดมาหลายตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วแต่
แล้วแต่เลยนะคะ
ลดได้เท่าไหร่คะ
หยุดเวลาสิบูมถ้าเจ้าของแบรนด์ลดให้
ได้ได้ได้ค่ะอยู่เวลาค่ะอยู่เวลาเลย
ถ้าลดให้เจนชดเวลาอีก
ค่ะ
ลดแล้วค่ะต้องลดเลย
ไม่ทุกคนมันเที่ยงคืนนึกออกปะพี่ ทุกคนก็แบบเอ้ยกูอยากกดว่าเฮ้ยตังค์ไม่พออย่างเงี้ย
ดูมาตั้ง
หนูอยากได้เท่าไหร่เจน
แต่บ่ายโมงแล้ว
อย่าถามหนูเลยค่ะ
นี่
ก็ดูมาตั้งแต่
เขาก็อยากได้เท่าไหร่
เราเอาตังค์คนไทยไปเกือบ800
บ่ายโมงแล้ว
ล้านแล้ววันเนี้ย
ดูไปตั้งแต่8 โมงแล้วคนบอก
จะต้องได้ 1,000 ล้านภายใน10 วัน
อะไรนะเมื่อกี้พิมพ์ว่าเขาบอกว่าให้ลดเหลือ 499
เอาที่คุณพี่สะดวกเลยดีกว่า โอ
อุ้ยมีคนได้ 489
้ยเอาที่ไหว
500 บาทถ้วน
เออมีคนได้489
490 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะกำลังพูดให้อยู่กำลังพูด
จากเท่าไหร่จ๊ะจากเท่าไหร่
จาก 5
ให้เจ้าของแบรนด์ได้ยินอยู่
จาก700
เอาที่สะดวกเลยค่ะเดี๋ยวหนูเนี่ยไหวที่เท่าไหร่จ๊ะ
489 พี่บอก399
480 550 449
อาเบสอยากขายให้เขาเท่าไหร่อ่ะไปประชุมเลยค่ะประชุมกับ
มันได้กี่ซองนะพี่
หนู กล่องหนึ่งมี10ซอง
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
กดไป2ก็ได้20
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ
วิกดดันจังเดินออกไม่ทัน
20 ซอง 599
500หรอไหวปะหรือว่า400
โอ้
499
ยนั่นล่ะนั่นล่ะทำถึง
ทำถึง2กล่อง499ไปเลยค่ะทุกคน เฉพาะลายนี้เท่านั้นถ้าเกิดว่าหมดลายนี้ทุกคนไปกดใช่ไหมทุกคนก็จะได้ราคา700 เพราะฉะนั้นนี้คุ้มมาก2กล่อง499กล่องหนึ่งมี10ซองนะคะทานไปเลย20ซอง
จ้ะ โอ
20 วันหรือเฉลี่ยก็ได้วันละวัน
้
ตอนนี้ตะกร้า 499แล้วนะคะ
เว้นวันก็ได้
อ่ะแต่คืออย่างนี้เบส
รีบกดนะ 499 แล้ว 499 แล้ว
อันเนี้ย ช่วยในเรื่องของแบบว่าเอามัน
นะ
ไฟเบอร์
อ่ะเรียบเรียงก่อนเรียบเรียงก่อน
ขับออกอ่ะไม่ขับออกไงแต่พอขับออกนี่ปุ๊บก็คือจะไม่มีการมวนท้องไม่มีการแบบว่า
ไม่มีค่ะท้องไม่บิด
ท้องเสียไม่มีแบบจูดจูดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่มี ออกกระปิดกระปอยออกทีเดียว
เธอต้องพูดนะว่าเธอเป็นพรีเซนเตอร์เธอกินจริงใช่ไหม
กินจริงครับ
ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปแล้วเธอไม่กินใช่ไหม
กินจริงครับ
จริงใช่ไหมเบส
จริงครับ
เออ
ผมพูดจริงทำจริงอยู่แล้วครับตกซองละ24 บาท
เออ
499ก็คือกล่องหนึ่งมี 20 ซองก็จะเป็น
อ่ะราคามาแล้วบูมจัดไป
กี่นาทีจ้า
ตกซองเนี้ย
3 นาที
ซองละ24 บาท
จ้า
3 นาทีไป ให้น้องเบส
ไปค่ะทุกคน
ให้น้องบิ๊กของเบสให้น้องเบสของบิ๊ก
ฮะ ไอ้
ขายไปนะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
พี่ขอนั่งหายใจแป๊บ
พี่พักเลยพี่อย่าเสียงไม่มีแล้วพี่อย่าเสียง
เออเอาไป เอาเบสรัวเร็วลูกรัว
หนูรู้ว่าพี่อย่าใช้พลังงานเยอะ
โอเค
เรามารัว อาจจะให้ช่วยขายไหม
อ่ะ
เราส่งต่อกันไปส่งต่อกันมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขามาแสดงตัวหรือเปล่าเขาส่งอะไรมาเนี่ยเอาไม่ใช่บิ๊กหรอโอ๊ยงงนึกว่าบิ๊ก
เออ อะไร
เออ
อะไรอ่ะ
อะไรนะคุณ
ไม่ได้มา อ่ะทุกคน
อุ้ย
ไม่โทรหาหรอกถ้าทุกคนไม่กดอ่ะ
อ้าว ยอดกี่ล้านโทรหาบิ๊กอ่ะ
เอ้ยมาจริงว่ะ
มาจิ
โอ้
อ้า
ย
ยโอ
แทนแด้
ยโอ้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 ยโอ
เอ้ย เอ้ยเขาต้อง
้ ย
Universal หรือเปล่า
อุ้ย
เธอติดพวกครีมหน้าไหม
Universe หรือเปล่าวะหรือ Word ไม่ติด
เดี๋ยวมาขายกับบิ๊กเบส
อุ้ย
ครีมหน้า
มีลูกค้าทักมา
เขาว่างหรือเปล่าคนนั้นอะ
ไม่แต่ว่าต้องรอสัก
เฮ้ยแป๊บนึงเวลาเดินอยู่ที่
แต่ว่ารอสัก10 14 วันนะ เพราะว่าเขาอยากให้ไปใช้ก่อน เดี๋ยวมาขายนี้ก่อน
อ๋อ ถึงไหนแล้วว่ะขายของ
เอ้ย
บิ๊ก
เฮ้ย
บอสมาแล้ว
เขาเขินจะนะ
ไม่ใช่
เออมีสามรส
มี3รส
โอ้ยส่งหลายอันด้วย
เอาไว้ส่งสติกเกอร์แล้วกดหรือยัง กดด้วย กดด้วยค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อุ้ย
2 กระปุก4เอ้ยไม่ใช่2กระปุก
เอา
2 กล่อง
เบสจะอ่ะเบสวันนี้อ่ะเดี๋ยวกูหยุดเวลาเบสบุมหยุดเวลาแล้วอ่ะบุมหยุดเวลาอ่ะลองเรามาอ่ะ
โอ้ย
ฉันทำได้สมมติ ตั้งสติ
2 กล่อง
ฉันทำได้
เอาพอผู้ชายมาเปย์มันก็จะแบบลุกลี้ลุกลนไงเข้าใจปะ
อุ้ยอุ้ยอ่ะฉันทำได้พูด
ฉันทำได้
ฉันทำได้
ฉันมันก็ทำได้อยู่แล้ว
ฉันจะมีสติ
แต่ไม่มีสติ ทำได้แต่ไม่มีสติ2กล่อง499กดเลยค่ะทุกคนตอนนี้ในตะกร้านะคะเวลากำลังเดินอยู่ทุกคนช่วยกันกดเร็ว คือตอนนี้ ไปแล้วแน่ๆเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กดด้วยนะคะ กดเลยค่ะในตะกร้าเป็นไฟเบอร์นะคะขับถ่ายสบายท้องนะคะทุกคนชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าทานไปปุ๊บนะคะก็จะขับถ่ายนะคะทุกคน ทานตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นมานะคะก็จะถ่ายออกหมดนะคะล้างสารพิษในกระเพาะของเรานะคะไม่ว่าเราจะกินดึกหรือว่าเราแบบว่าบวมอะไรมาต่างๆนานาแบบทำศัลยกรรมหรือว่าไม่สบายบวมน้ำเกลือในโรงพยาบาลหรือว่าอะไรแบบนี้หรือว่าร้องไห้อกหักจนหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยได้อะ
ว้าว เอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอา เดี๋ยวแป๊บนึงเอาอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็ช่วยเรื่องบวมด้วยใครเป็นกรดไหลย้อนก็ช่วยอันนี้ก็คือใครกินหนักแบบว่ากินเค็มกินเผ็ด
อ่ะ
กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็ช่วย
อืม
บวมไม่ได้รวมไม่ได้
I love TikTok
เออ ยืนไปเออนะคะ
ยื่นรอเลยไหม
ยืนรอเลยนะอ่ะจริงๆต้องเขียนกากบาทมาใหญ่ๆแบบนี้ป่ะถ้าใครอันนั้นอ่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามีไอ้กระดานไวท์
เออเอากดอะไรอ่ะ
อ๋
บอร์ด
โอเค
สองฝั่งซ้ายขวา
สองฝั่ง
อ
นะ
ซ้ายขวาเลยอ่ะเอาไว้อย่างนี้หรอกใครแบบอย่างนี้ใครอย่างนี้
ขอโทษ ขอโทษ TikTok ด้วยนะ I love TikTok
ที่รัก
ใครแบบ
I love TikTok ไม่เคยรักใครเท่า TikTok เลยรู้ป่ะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะคะ
คือถ้าไม่มี TikTok อ่ะประเทศไทยคือไม่พัฒนาเลยอะตอนเนี้ยคือ
ถูก นะคะ
ที่เรามันพัฒนาทางไหนเพราะเรามี TikTok ใช่ป่ะพี่
ว้าว
จริงคือแบบพี่สาวหนูนี่คือแบบโหทำให้ TikTok แบบว่าบูมได้ขนาดนี้
บูมโอ้ทำไมพี่ทำแล้วไปให้บูมล่ะ
อืมเธอระวังหน่อยแล้วไง
อ๋อคนละบูมล้อเล่นบูมก็ช่วยกันทำ
ค่ะ บูมเคครับโอเค
แม่พักผ่อนแม่
อ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า
แม่ต้องเก็บเสียงนะแม่เสียงแหบ
พี่ให้ขายอีก200 ถุงเดี๋ยวพี่จะขายกระทะอีกเลยเร็ว
อ่ะอีก 200 ถุง เออ
อ๋อเขามีต่อเหรอ
เออ
อ่ะทุกคนรีบกดค่ะทุกคน
แกนึกว่าฉันนั่งไลฟ์แกคนเดียว ฮะ บิ๊กกดให้เบสหน่อยเอาพูดเร็ว
เออพูดตามนะ
เขาไปแล้ว
มึง
บิวเอาบิ๊กกด
ไม่
เบสฟัง
ให้เบส
เขาไปแล้วพี่นี่
นะใครที่พูดตามเจนอ่ะมึงยอดแตกหมดอ่ะมึงลองดูอ่ะจริงๆใครมึงจริง
อ่ะจริงป่ะ
มอง
ใครพูดตาม
ถ้าหนูพูด
เออ
ยอดแตก
เอออ่ะจริงๆอ่ะมึงอ่ะกูจะรอดูเหมือนกันเนี่ยอ่ะเนี่ย 3 ล้านยอด3
อ่ะสั่งมาสั่งมา
ล้านอ่ะรอดูเนี่ยอ่ะ
อ่ะ บิ๊กจ๋า
อ่ะ
จริงมันต้องพูดเพราะๆบิ๊กจ๋า
เราให้คนซื้อเราไม่ได้ให้บิ๊กซื้อนะอ่ะพูดตามก็ได้ไม่เชื่ออ่ะเพื่อลูกค้านะคะทุกคน
บิ๊กจ๋า
บิ๊กจ๋า
กดได้ยังจ๋า
กดหรือยังจ๊ะ
ขึ้นคอนเสิร์ตเหนื่อยไหม
ขึ้นคอนเสิร์ตเหนื่อยไหม
ถ้าเหนื่อยก็คิดถึงหน้าเบสนะ
ถ้าเหนื่อยก็คิดถึงหน้าเบสนะ
ลงจากเวทีรีบทักมานะ
ลงจากเวทีรีบทักมานะ
รอนะ
รอนะ
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
รอบิ๊กลงจากเวทีก่อน
รอบิ๊กลงจากเวทีก่อน
ตายแล้วกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยคนคิดพล็อตเนี่ย
โอ้ย ไหนใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าหลอกให้หนูพูดหรือเปล่า
อ่ะยอดขึ้นเห็นปะ
ไหนดูตรงไหนอะมันดู
ยอดขึ้น
เนี่ย
ยังไงอะ
ดูนู่น
โอ้นี่มอนิเตอร์อยู่นี่
ไม่เห็นเลย
โอ้โหแกเห็นอะไรบ้าง
นี่ไงก็ขึ้นมันก็ขึ้นตลอดตั้งแต่หนูมาแล้ว
ก็ของแกไงตอนเนี้ย
อันนี้ของเธอ เจ้าเดียว
ชัวร์นะพี่เจนนี่ไม่ได้แกล้งหนูนะ
ไม่แกล้ง
ชัวร์
ไอ้50ออเดอร์ไป
ต้องพูดอีกเหรอ
เพื่อนอีก
ว่าอะไร
อันนี้บอกว่าทุกคน
ทุกคน
อยากให้หนูกับบิ๊กมาไลฟ์อีกไหม
อยากให้หนูกับบิ๊กมาไลฟ์อีกไหม
กดให้หน่อย
กดให้หน่อย
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์
บ้านบีบี
บ้านบีบี
ทำไมไม่พูดเองล่ะ
เอาก็ต้องตามพี่เจนนี่นะ ถ้าเกิดไม่มีพี่เจนนี่เนี่ย ก็ไม่ได้ช็อตมองหน้ากันนะตอนนั้นน่ะ
เอ
เออ
เออ ถ้าไม่มีพี่เจนนี่อ่ะ
อ พี่เป็นผู้กำกับ แสนดีอยู่แล้ว
เออพี่เจนนี่ต้องกำกับ ต้องบอกว่าให้ทำอะไร
ได้
โทรโทร
ก็คอลลา เจนบิ๊กเบสน่ะตอนแรกอ่ะเรากำลังจะออกใช่ไหมแต่ว่า กินแล้วมันไอ้นี่นิดนึงก็เลยเปลี่ยนสูตร
ยังพัฒนาสุดอยู่
ถูกก็เลยต้องรอก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวของมาก่อนถึงจะต้องส่งเทปอะไรก่อน
โทรเลย เราต้องให้ผู้ชายโทรหาเราก่อนค่ะ
เอ้ย
ใช่ป่ะ พี่เจนนี่สอนหนูอะ
เอาพี่ไม่พูดเลยนะพี่ไปหาเลยนู่นใหญ่
พี่เตรียมไปหาเลย
อ่ะเหรอ
4 วันได้กันอะ
อ่ะทุกคน อุ๊ย4 วัน อ๋อหนูเห็นในข่าวแล้ว หนูเห็นแล้ว
อะไรเลย20 บ้าน
ไม่ได้ tie-in อะไรเท่าไหร่นะคะ
โอ้ยโอ้ยมึง
ดมน้ำหอมฟินแฮงเอามาขายด้วยคุณบิ๊ก
กดตะกร้าก่อน กดก่อนค่ะ เขาบอกว่าให้โทรไม่โทร
ถ้ายอด43 ล้านค่อยโทรปะ
อ่ะได้อ่ะ43อ่ะ43
เออ
ล้านจะโทรหา
แต่หมดเวลาแล้วนะ
เออแต่หมดเวลาแล้วเขาต้องขายอย่างอื่นต่อ เขาลูกค้าเขามีต่อคิวไปถึงนู่น
ตี 5น่ะ
<laughs> ไปถึงเที่ยงคืนอีกวันนึงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวแวะเวียนมาใหม่นะขอบคุณค่
ได้เลยค่ะทุกคนขอบคุณนะ
โอเคบ๊ายบา
ะ
คะขอบคุณค่ะ
ย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจนนี่มีกระทะขายแต่ก่อนจะไปขายกระทะจะขายของยูจินก่อนเพราะว่าตะกร้ามาแล้ว
มาจาก เมื่อวานเกิดไปแล้ว
บ๊ายบาย
แต่บอกก่อนนะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้อยากขายวันนี้
โอ๊ยแป๊บนึง
เออทำไมอะ
เอาของมาให้พี่ด้วย
เน็ตบอสเน็ตเหรอ
ไหนจะขาย 11.11 แต่ว่าวันนี้ขอปล่อยสัก1,000 เซตก่อน
เออเออเออ
จริงๆคืออยากขาย 11.11 จริงๆเพราะคูปองเยอะแล้วก็จะให้เรื่องบ้านเรื่องอะไร
หนู
แต่ว่า
พี่รู้ป่าวว่าหนูซื้อแก้วน้ำให้บิ๊กอะ
มัน แสนคนดูแก้วอะไร
นี่อะ
แต่มันแสนคนดูก็เลยแบบ
จะได้มีเหมือนกัน3 คน
ขายก่อนอุ้ยขอบคุณนะโอ้ยไว้ชนแก้วกัน
เออไว้ชนแก้วกัน
โอ้นัดบิ๊กมาอะไรกับพี่นะพี่เหนื่อยมาก
ได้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 รู้ว่าเหนื่อยพักผ่อนเยอะๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอเค ได้ค่ะอ่ะ